หลักคำสอนของพุทธศาสนา อันหนึ่งก็คือว่า ความไม่ประมาท คือเป็นอยู่ไม่ขาดสติ สิ่งแวดล้อมเรานั้น มีเรื่องใกล้ตัวไกลตัว แต่ว่า เดี๋ยวนี้เรื่องไกลมันก็เหมือนใกล้ เพราะว่า โลกเรา เท่าเก่าก็จริง แต่มันดูแคบเข้า ตรงนี้เครื่องมือการสื่อสาร การทาง มันเร็วขึ้น ฉะนั้นมีเรื่องอะไร ห่างประเทศเราไกลขนาดไหนก็ตาม เป็นโรคระบาดก็ตาม สงครามก็ตาม มันก็มากระทบ คนทั่วโลก กระทบ โดยตรงไม่ได้กระทบโดยอ้อมเช่นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องข้าวของเงินราคา เรื่อง น้ำมันบ้างแก๊สบ้าง เรื่องสินค้าหลายอย่างที่จำเป็น ฉะนั้น เรื่องความไม่ประมาทนี้ จึงควบคุม ในส่วนหนึ่งคือ การที่เรา ทำบุญเสมอนั้น ก็เป็นการเตรียมพร้อม ด้วยความไม่ประมาทว่า ลงในคนในโลกนี้ พวกชนะก็ตามพวกแพ้ก็ตาม ก็ล้วนตายด้วยกัน อาจจะตายเร็วขึ้น เรื่องเราห้องรู้ไม่แน่ไม่ได้ แต่การที่เราเตรียมบุญกุศลไว้ก่อนนั้น ความตายจะมาใกล้มาไกลก็ตาม เราก็มีความมั่นใจว่า มีที่พึ่งแล้ว เรื่องที่พึ่งเอิญ ของเรา ไม่โทมนต์สอน ที่พระเจ้าย้ำว่า พึ่งเอิญนั้น เป็นเพียงชั่วคราว ในโลกนี้ แต่บุญนั้นพึ่งได้ถึงชาติหน้า ส่งผลถึงคนพาลเร็วขึ้น นั้นเมื่อมีสิ่งกระทบเศรษฐกิจอะไรก็ดี เราก็มีการไม่ประมาท อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด เพื่อว่า จะได้ ไม่ฟุ่มเฟือย เหมือนในปกติ ก็เรียกว่า เป็นตัวหนึ่งที่ว่า อยู่ง่ายกินง่าย ซึ่งพระกรรมฐานเราก็ อยู่ตามป่าตามดง ก็กินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว หรือว่าตรงนี้ อยู่ใกล้เมืองก็จะฟุ่มเฟือยมากหน่อย แต่เราก็มีการลด ปริมาณ ตามสมควร เพื่อว่า จะได้ใช้ไปนานๆ ไม่เดือดร้อน ไม่ลำบากเรื่องเศรษฐกิจเกินไป เพราะฉะนั้นเรื่องความประมาท ในชีวิตก็ดี ในเรื่องเหตุการณ์ต่างก็ดี จึงเป็น ข้อธรรมะที่เราพึงพิจารณาปรับปรุง เพื่อประโยชน์สุขของ ส่วนรวมด้วยกัน และร่วมนั้นคุณธรรมใจ และสอนให้เราทำอยู่เสมอนะ เพื่อจะได้เป็นพระใจ มีส่วนช่วยระวังให้เราพ้นจาก ทุกข์โรคโรคภัย อะไรๆผ่านไม่ได้ และจงประสบสุขด้วย จะร่วมไทย มีอายุวันนะรวมรัก ปรารถนาอะไรขึ้นผลด้วยดี โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเดิน ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติรารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอติตังปฏิตังโรมหังอิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาน ยันโทปนรโตยะถา มณิโชติรโต ยะถา เอวะนันโน อะโร วานา โย โยเก เน อายุ อาวา อา เร ราเน นะ โม นะ ปะนา อาโร ธรรมาวะ ทานเนวะ โย วันโน ลง อา ยังกินเจเวตังเอดาวะ เอรุวะ นังมเนนะ นาโนระวะ เฮ ระเว ปะ เน สังกตวา Watanatham
วัตถังอุตตมังวรัง อิ ตังเทวา มนุสสานัง พุทธเตเจนะโสตินา นาสันตุปาตวาส เพ
โน
อุปัสเมสุเต สังฆตวาธัมมรัตนัง โอตถังอุตมังวรัง อาริยมุปัสสมนัง ธัมมเตเตนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ ชยมุกัสเมสุเต สังกัตวาสังฆรัตนัง โอตถังอุตมังวรัง อาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเตนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ โลกาหุปัสสเมสุเต
ภาวะโตตามะมัง
ลังลาขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง ลาขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง ลาขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สโสติ ภาวันตุเต